มาขายกูว่าเลย
จอมอไลคำหรือหนุ่มเป็นชาวไทยใหญ่ที่มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นานหลายปีแล้ว และทุกเช้าวันศุกร์เมื่อมีโอกาสหนุ่มจะเดินจับจ่ายซื้ออาหารที่ตลาดนัดตอนเช้าแห่งนี้
ที่นี่ก็เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่ากาดวันศุกร์นะครับเพราะว่ากาดวันศุกร์นี้มาทุกๆวันศุกร์เขาจะมีกาดนัดแห่งนี้ คนส่วนใหญ่ที่มาจับจ่ายใช้สอยก็คือ คนที่มาจากบนดอยหรือว่าคนไทยใหญ่ หรือว่าคนพม่าหรือว่าคนที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนเผ่าทั้งชนเผ่าประมาณสัก 70-80% นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นคนไทยบ้างคนท้องถิ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ทุกวันศุกร์จะมีการนัดที่นี้ พอคนที่นี้มันก็สถานที่กาดที่กาด เขาเรียกว่ากาดดอยเนาะกาดวันศุกร์หรือว่าที่นี่มันก็มีอยู่ในกลางเมืองของเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
这个拿着去到喽。
พี่เคยกินอะไรยังมันจะมียำชา
เอออยู่ไหนอะ
ยำชามีอยู่ทั่วๆไปนี่แหละครับไอ้ตัวนั้นก็มีขึ้นชื่อเหมือนกันแต่ว่าอีกอย่างก็คือส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้ก็เวลากินข้าว ไม่จำเป็นต้องมีอาหารหลากหลายมีแค่นี้เดียวก็กินได้แล้วอย่างเงี้ย
กาดดอยหรือตลาดดอยตั้งอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ มีทำเลติดกับไนท์บาซ่าและอยู่ไม่ไกลจากกาดหลวงหรือตลาดวโรรสมากนัก เดิมเป็นย่านคนจีนมุสลิม เมื่อมีคนต่างถิ่นจากดอยสูงและจากประเทศเพื่อนบ้านมาอาศัยอยู่ร่วม สินค้าแปลกตาและอาหารหลากรส
เมี่ยวมือเสื้อมันก็มี
จึงคบหาได้ที่กาดดอยแห่งนี้
หลายเบี้ยวนะอันนั้นก็
ก็คือว่าคนมันเยอะเนาะ มันมีหลายหลายเชื้อชาติอะมันมีต่างชาติก็มาเยอะค่ะ แล้วก็อะไรก็แบบว่าของมันก็ถูกด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ของมันก็แบบยังไงอะมีทุกอย่างเลยของจากบนดอยลงมาค่ะ พวกดอยอ่างขางพวกนี้เขาลงมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะเขาลงมากัน
แล้วก็ มันมีหลายๆอย่างอ่ะมันเยอะแยะเลยที่นี่เพราะว่า คนมาจาก คนที่มาจากดอยหรือว่ามาจาก ฝั่งละชันอะไรอย่างเงี้ยก็คนหรือว่าคนจีนหรือว่าคนที่อยู่ภาคเหนือเนี่ย มันครบทุกอย่างเลยที่นี่เพราะว่าอาหารมันมีหลากหลายอยากกินอะไรก็มันมีอยู่มันมีที่นี่หมดอ่ะไม่ต้องไปหาที่อื่นอ่ะที่อื่นมันไม่ค่อยมีอ่ะ เพราะส่วนใหญ่ที่นี่มันจะมีครบเลยอ่ะ อันนี้เขาอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อแย่นถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นี่นะเป็นเนื้อแย่นแล้วก็รู้สึกว่าเขา ที่อื่นก็ไม่มีเหมือนกันอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ
กาดดอย ตลาดนัดกลางเมืองเชียงใหม่ บอกเล่าวิถีความเป็นตัวตนของเมืองเชียงใหม่ ผ่านอาหารการกินและสินค้าที่ทำให้เห็นว่าเมืองเชียงใหม่เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งภาษา ศาสนา และเชื้อชาติ ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่